เปอร์ครับจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโอ้ผลงานดีต่อเนื่องแล้วดูทุ่มเทเหลือเกินคุณผู้ชมครับโอ้โห แม่เหมือนจะพุ่งไปหาเท้าด้วยนะครับโอ้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล EFL ครับ รอบ quarter final คุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ครับ เจ้าบ้านครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับวันนี้เล่นในถิ่นของตัวเองที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณผู้ชมครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ครับแข่งขันเวลา 3 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยครับ ในการแข่งขันจริงก็เชิญชวนคุณผู้ชมครับรับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มนะคุณผู้ชมครับ ส่วนทางช่อง Football Gaming TM16 ครับตรงนี้ก็จำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับผ่าน Pro Evolution Soccer 2021 ครับและรับหน้าที่ฝึกภาพบรรยายในวันนี้ครับ ระบบของสเปอร์ครับระบบ 4-3-3 ครับมีโซลังกี้ซองฮุนมิน จอห์นสันเป็นหน้าเป้านะครับแดนกลางแมดิสันเบิร์กวาลบิซูมาครับแนวรับมีริกูรอนด้วยคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้ว ปัญหาที่ผู้เล่นบาดเจ็บ ก็ยังมีอยู่ครับทางสเปอร์ครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณผู้ชมครับระบบ 3-6-1 เลยคุณผู้ชมครับหรือจะเป็น 3-4-3 ก็ได้ครับวันนี้โอกาสของทางโจชัวเซ็กเซ่ครับ สนับสนุนเกมรุกโดยบรูโน่ เฟร์นันเดสและความมั่นใจของอามาเดโลครับพร้อมที่จะลุยเข้าใส่แล้วครับ ก่อนไปรับชมเกมการจำลองการแข่งขันในนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับกำลังใจสุดสำคัญเลยครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปเลยคุณผู้ชมครับ เกมเริ่มคุณผู้ชมครับทางท็อตแนมสเปอร์ครับมาในชุดสีขาวครับบุกจากซ้ายมาขวาครับส่วนทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาในชุดสีแดงสลับกับสีขาวครับบุกจากขวามาซ้ายสุดมันในที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับคุณผู้ชมครับไปลุยไปมันกันครับ เปิดเกมมาตรงนี้ โอ้โหดูครับลิกิรอนวันนี้ได้กลับมาเจอ เพื่อนร่วมทัพเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับช่วงเวลาหนึ่งที่โอ้โหจังหวะที่ไปล่อบริเวณส่วนต้นขาของอามัดเดียโลนะครับฟอร์มกำลังดีเลยครับ บอลโยนตรงนี้เข้ามาครับมีมงสกัดครับบิซูมา แถว2เดียโกดาโลครับไปเก็บบอลแล้วย้อนมาใหม่ที่ทางคาซิมิโร่ อามัดดิโลอ้าวถูกแซะแล้วเบิกวาวตรงนี้มาแล้วครับโซลังเก้ ให้มาที่ซองเบนแต่แอนโทนีไปขโมยบอลมาแล้ว กลับมาเป็นบอลของยูไนเต็ดครับ บอลยกมาฝั่งนี้ที่เดียโกดาโลเอามีตัดเข้าเลนในฮู้ฮู้สเปนมาแซงได้เลยครับ เรียนคุณผู้ชมตรงนี้นะครับ ในภาคนี้ก็จะเป็นภาคของ Pro Evolution Soccer 2021 นะครับจบแมตช์นี้ ยังมีอีกภาคหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชมครับ <laughs> จำลองการแข่งขันไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับเอาไปรับชมย้อนหลังได้เลยครับตรงนี้ มาในบรรยากาศของ Pro Evolution Soccer ครับสุดมันเลยคุณผู้ชมครับ ขวาที่แอนโทนีครับวันนี้ได้รับโอกาสเล่นกับทางมาเดียโลโอ้เติมขวามันๆตรงนี้โอ้โหบรูโน่ มาจังหวะที่ได้ซัดได้สองตรงนี้ได้ลุ้นเลยครับ โอ้โหการขึ้นเกมฝั่งขวาครับ สอบถามแฟนบอลของยูไนเต็ดเลยครับโอ้อยากเห็นไหมครับโอกาสของแอนโทนีที่อยู่ริมเส้นฝั่งขวาครับ โอ้สนับสนุนเกมรุกกับทางมาเดียโร โอ้โหดูครับ เอาคุณผู้ชมมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันหน่อยครับฝั่งขวาน่าสนใจไหมครับสำหรับทางอามัดและทางแอนโทนีครับ ผลของสเปอร์คุณผู้ชมครับ13 นาทีผ่าน 0-0 ครับ เบิร์กวาวให้มาที่เมดิสันครับเปลี่ยนแกนซ้ายมาลิกุลอน การที่ได้รับก็ทดแทนทางโอโดกี้นะครับที่เหมือนมีปัญหาการบาดเจ็บนะคุณผู้ชมครับแล้วดูครับบอลมีโยนตรงนี้โอ้โห รู้ทิศรู้ทางของยูไนเต็ดเป็นอย่างดีครับสำหรับลีเกลอน บอลยกขวามาครับโจชัวซักซี่ มีดึงตัวนี้ แล้วโยนมาใหม่อุกาเต้ แล้วยังแข็งแกร่งครับซักซี่ โอ้พาตัวเองมาอยู่ริมเส้นฝั่งขวาแล้วในกรอบมีบูโน่ครับซักซี่วิ่งประจำตำแหน่งแต่โยนตรงนี้มาโอ้โหดูครับเข้ามือทางออสตินครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูที่เข้ามาทดแทนในส่วนของวิคาริโอที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับ ผลงานในนัดล่าสุด5นัดล่าสุดของทางสเปอร์นี่พวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอ2แพ้2ครับแล้วในนัดล่าสุดก็สามารถเรียกฟอร์มเก่งมาเลยครับชนะทางเซาท์แฮมป์ตันในศึกพรีเมียร์ลีกมา5-0ในเกมเยือนของพวกเขาเองนะครับ เอาตรงนี้ยูไนเต็ด ตั้งเกมขึ้นสู้ใหม่ครับแอนโทนี บอลเล่นกับมานูเอลอูกาเต้ชิงสามเหลี่ยมตรงนี้กันสวยครับ เดียโก้ดาโลมีหุบเข้ามาตรงกลางช่วยกับทางคาซิมิโร่ยัดมาครับบรูโน่ ขวาที่อามัดโอ้โหตรงนี้ถูกล็อกข้อเท้าไปแล้วครับ โอ้แล้วเป็นเจ้าเดิมครับเมดิสัน ต้นเกมก็ ตัดเกมไปแล้วนะครับโอ้แต่ผู้ตัดสินยังใจดีครับ แล้วเป็น ผู้เดิมซะด้วยเหมือนกันนะหัวมา ฟาวแล้ว หลังนี่ ฟอร์มวูบวาบเลยครับเดี๋ยวตรงนี้บูโน่โอ้โหดูครับว่า โอ้โหจะหลอกยัดเลยครับ ส่วนทางฝั่งยูไนเต็ดบ้างคุณผู้ชมครับ งานของพวกเขานี่ก็ ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ5นัดล่าสุดนี่ก็ถึงแม้จะไม่มีเสมอแพ้ไป2ก็ตามแต่ก็ ชนะ3นัดรวดแล้วชนะ2นัดติดเลยนะครับเอาเดี๋ยวดูตรงนี้ครับบอลไหลมาโซเลนกี้โอ้โหเดียวๆมาตรงนี้ครับ โอ้โหจังหวะที่ล้อขวามาตรงนี้โอ้โหสวนมาทีมีน้ำหนักเหมือนกันนะครับดูจังหวะที่คึงบอลมาแล้วไหลนี่โซลังกี้ได้ล่อเป้าครับโอ้โหดูครับ แต่บอลไม่ตรงกรอบครับ พลาดโอกาสทองในการขึ้นนำของทาง ท็อตแนมสเปอร์ไปเลยครับ นี่ครับอย่างที่เรียนไปครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลของยูไนเต็ดนัดนี้ทำได้ดีนะครับถึง 60% เลยครับ นัดล่าสุดของยูไนเต็ดที่พวกเขาเรียกความมั่นใจได้สุดขีดนั่นก็คือการไปแซงชนะช่วงท้ายเกมกับทางแมนเชสเตอร์ ดาร์บี้แมตช์เป็นบิ๊กแมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์เลยคุณผู้ชมครับยูไนเต็ดไปคว้าชัยในเกมเยือนด้วยนะครับชนะ2-1คุณผู้ชมครับ โอ้โดยจุดโทษของโรเฟรนเดสและลูกปิดเกมโดยความขยันมาเตียโลครับคุณผู้ชมครับ เอาลุยกันใหม่ครับ บิซูมา ให้มาที่เบิร์กวาว เพาะ 1-2 เมดิสันพลิกได้แล้วตรงนี้ยังไงครับถึงเบิร์กวาวโอ้โหกดตรงนี้ครับโจนาน่า ได้รับโอกาสครับ แต่เวอร์ชันหนึ่งครับเป็นไบเดียนะคุณผู้ชมครับเพิ่มความหลากหลายผู้ชมได้รับชม สุดสนุกสุดมันนะครับจบแมตช์นี้อย่าลืมไปรับชมนะครับจำลองการคู่ก่อนหน้านี้เรียบร้อยครับภาคแรกครับอันนี้ภาค2คุณผู้ชมครับ แอนโทนีครับให้มาเดียโลอ้าวแล้ว โอ้อาชิเกรมีตักบอลนี้ได้แต่ยูไนเต็ด คงบอลเข้าใส่สู้ได้สนุกเลยครับนัดนี้ ขวาใหม่ครับตรงนี้ บอลที่ซอนมิน ดูจังหวะจากคนของทาง ลูกทีมอังเก้ปาโซคูนี่ก็ไม่เร่งนะครับ ค่อยๆเคาะรับแน่นๆแล้วมีสวนนี่ยูไนเต็ดก็ต้องระวังเหมือนกัน เดโกดาโลครับ เล่นทางฝั่งซ้ายกับบูโน่ตัวนี้ เนี่ยครับความขยันปัดไปเอาบอลขึ้นมาอีกแล้วครับ ทาง ปัญหาเป็นบาดเจ็บของเขานี่มีไม่ใช่น้อยเลยคุณผู้ชมครับเอาคัดเฉพาะสำคัญก็ โอ้คู่เซนเตอร์แบ็กเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทางฟานเดอร์เฟนแล้วก็ทางคริสเตียนโรเมโรนะครับ โอ้ไหนจะผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโออีกคุณผู้ชมครับส่วนแดนหน้าที่สำคัญก็ยังมีชาริสันนะครับที่ โอ้มีการบาดเจ็บครับ แบนอีกหลักคุณผู้ชม โอ้โหเป็นทักวัวครับ แบนยาวๆเลย เอาให้กำลังใจทางแฟนบอลสเปอร์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาท้ายเกมตรงนี้ออสตินมีชกมาแล้วนี้มงสะบัดมา แต่มันไปย้อนหลังครับเข้าทางลิกลอนตั้งเกมสวนตรงนี้แต่ผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกไปก่อนครับ 0-0 ที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมครับเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งหลังครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับตรงนี้ยัง 0-0 ครับที่ท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมครับยูไนเต็ด โอ้ยังทำอะไรกับทางสเปอร์ไม่ได้นะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวดูครับครึ่งหลัง ทีมของโรเบน อาโมริมมีท้าดวลในเกมเยือนของทีมอังเกปอโซคู่นะครับ รูปแบบ รูปร่างจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับเอาเปิดเกมมาครึ่งหลังบอลยาวของสเปอร์ตัวนี้มีธงมาแล้วครับ บอลมา โอ้กลายเป็นลูกตั้งเตะของทางสเปอร์ครับจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโอ้ผลงานดีต่อเนื่องแล้วดูทุ่มเทเหลือเกินคุณผู้ชมครับโอ้โห แม่เหมือนจะพุ่งไปหาเท้าด้วยนะครับโอ้กลายเป็นเสียฟาวเฉยเลยครับ โอ้โหเหมือนจะยกเท้าสูงไปในตัวแต่เอาตัวนี้ผู้ตัดสินตัดสินว่ายังไงก็เป็นความเป็นมืออาชีพครับเล่นกันต่อครับ บอลสกัดออกข้างตรงนี้ไป เอาเรียนสอบถามคุณผู้ชมครับอันนี้เป็น topic ของแฟนสเปอร์บ้างคุณผู้ชมคิดว่าสเปอร์ต้องการเสริมตำแหน่งไหนบ้างคุณผู้ชมครับ โอ้โหแดนหลังเอาไหมคุณผู้ชมครับแนวรับเจ็บเยอะเลยครับช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ครับ ถามแฟนสเปอร์ครับแล้วก็มาคอมเมนต์ได้นะครับโอ้รวมทั้งแฟนคลับทุกทีมได้เลยคุณผู้ชมครับท่านใดที่ชื่นชอบฟุตบอลก็มาสนุกด้วยกัน ได้คลิปนี้ผ่านได้เลยครับ บอลทุ่มของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ บอลแอดขวามา เซสกี้เลือกวางตัวนี้มาร์ติเนสเอาออกไปมุมเดิมเลยครับออกข้างไปเลยครับ ผมนัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันนะคุณผู้ชมครับสเปอร์ทำได้ดีเลยครับชนะ2นัดเสมอ2แพ้ยูไนเต็ดเพียงแค่นัดเดียวครับดูครับตรงนี้เอาแล้วเลือกแบบไหนครับเล่นเร็วไหมครับคูลูเซฟสกี้ยังยืนนิ่งๆอยู่ครับโอ้ระยะทำการแล้วกลายเป็นแม็กไกวร์ไม่ยอมให้ผ่านเลยครับแล้วไปตัดฟาวล์กับโอ้โหโซลังกี้เจ้าเดิมครับ แต่ต้องระวังแล้วคุณผู้ชมครับระยะทำการของเมดดิสันปั่นแบบนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โห1-0โดยท็อตแนมสเปอร์ครับขึ้นนำทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปก่อนครับ โอ้โหดูครับ ไปปล่อยให้ มีลูกฟรีคิกบ่อยๆแบบนี้ครับ กลายเป็นสเปอร์ ขึ้นนำจากความเฉียบคมของทางเมดิสันเลยคุณผู้ชมครับ ดูครับ จังหวะที่ปั่นตรงนี้ครับโอ้มันก็ไม่ง่ายนะครับระยะมันก็จากกำแพงไปถึงประตูระยะมันก็สั้นๆนะครับแต่ มันคือความยอดเยี่ยมของ เมดิสันคุณผู้ชมครับ 1-0 แล้วครับเล่นในบ้านของตัวเองที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเสียงเฮตรงนี้มากันเต็มๆเลยครับ โอ้แล้วผลงานล่าสุดตรงนี้ที่เจอกันนะครับ ก็เพิ่งเจอกันช่วงวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ โอ้เป็นทางยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพ่ายต่อทางสเปอร์ไป3-0เลยนะครับโอ้ครับเอาตรงนี้อ้าวจังหวะที่เมดิสัน โอ้โหอ้าวแล้วกลายเป็น แอนโทนีโดนใบเหลืองด้วยคุณผู้ชม เอามันยังไงล่ะคุณผู้ชมครับ เอา เอาแต่ตรงนี้ยูไนเต็ดไม่ส่งครับจิ้มมาฉวยโอกาสโอ้โหซักเซ่โอกาสทองครับ โอ้โหยังไม่ผ่านมือออสติน โอ้โหดูจังหวะฉวยโอกาสครับเล่นเร็วแล้วเนี่ยครับต้องชมตั้งแต่อามัดเลยครับปล่อยไหลมาแล้วอูกาเต้แทงมาโอ้โหผู้เล่นแนวรับของสเปอร์มีเสียจังหวะไปเหมือนกันครับแต่ จังหวะโอ้ปิดท้าย ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครับยูไนเต็ด เอาตรงนี้เล่นสั้นมาครับอูกาเต้ บอลถึงทางดาโลครับ บรูโน่ครับมีคอสมาตรงนี้โอ้โหมีหม่งสกัด โอ้โหดูจังหวะที่สกัดทิ้งออกไปครับ เกมมันยังไม่จบนะคุณผู้ชมครับ เพิ่งผ่านไปเพียงแค่61นาทีเท่านั้นครับยังมีโอกาสสำหรับทั้งสองทีมครับตรงนี้ดาโลมีโอกาสแล้วมาเลยครับ ทันทีครับยูไนเต็ดตรงนี้ไล่ตีเสมออย่างรวดเร็วเลยครับโดยเดียโก้ดาโลครับโอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ passion ในทีมสูงนะคุณผู้ชมครับ โอ้โห เชื่อว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ แฟนยูไนเต็ดก็ ยังให้กำลังใจอยู่นะครับสำหรับดาโลครับ โอ้โหไม่มีใครปฏิเสธครับเกี่ยวเรื่องของความมุ่งมั่นและตั้งใจครับแต่เหลือเพียงแค่การยกระดับฝีเท้าตรงนี้ครับแต่จำลองการแข่งขันตรงนี้มาแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้ โหครับเซิร์ซี่มีไหลมาแล้วได้เป็น assist เลยครับตรงนี้กดเต็มๆครับคุณผู้ชมครับ ยูไนเต็ดกลับเข้าสู่เกมแล้วครับ แล้วเซิร์ซี่ ได้ assist ของตัวเองด้วยครับ จบตรงไหนล่ะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห มันๆแบบนี้เดือดๆแบบนี้คุณผู้ชมครับ เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับเพียงแค่ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสนับสนุนช่องของเรานะครับ ไปกว่านั้นสมัครสมาชิกนะครับตูดูบอล Membership เพื่อความสนุกความมันแบบนี้คุณผู้ชมครับสิทธิพิเศษทั้ง Big Match ในฝันในด้วยนะคุณผู้ชมครับ ลุยต่อครับเซ็กซี่ ใส่ก้อยขวามาที่ทางแอนโทนี ความเร็วตัวนี้มีแฉลบโอ้โหดูครับบูโน่โอ้ได้ง้างแล้วครับแต่บอลมันไม่เข้าทางครับไปติดแฉลบก่อน อ้าวแล้วนี้เดลิกไปจับบอลลั่นซะแล้วครับ มาเช็คโปรแกรมในนัดถัดไปกันบ้างครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเดี๋ยวพวกเขา เอาเป็นสเปอร์ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับเจ้าบ้านสเปอร์เนี่ยเดี๋ยวมีศึกใหญ่บิ๊กแมตช์เลยครับเดี๋ยวพวกเขาจะต้องเปิดบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับที่นี่เลยครับเจอกับทางลิเวอร์พูลวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 นะครับส่วนทางฝั่งยูไนเต็ดบ้างคุณผู้ชมครับพวกเขานี่ก็จะมีเกมพรีเมียร์ลีกเหมือนกันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตรงนี้โอ้โหยูไนเต็ดเปิดบ้านดวลกับทางบอร์นมัธครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับกับเล่นที่บ้านตัวเองครับ ดูจังหวะเมื่อสักครู่โอกาสได้ซัดนอกกรอบ ที่โอนาน่าวันนี้ได้รับโอกาสไม่เผลอครับ เบิร์กวาลครับย้อนมาออสติน วางบอลยาวตรงนี้เดลิกหมุ่งสะบัดย้อนหลังแต่คาซิมิโร่ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับทาง อูกาเต้นะครับเดี๋ยวดูตัวนี้บอลที่เกี่ยวมาโอ้โหดูครับจุดเหยียดของทางเซ็กซี่ครับ แล้วขยับเลยครับที่พอแวนเนอร์ถูกถอดออกครับเปโดรพอโรมีลงมาด้วยครับนัดนี้ บอลขึ้นขวาตัวนี้เอาดาโลดักได้สวยครับ คาซิมิโร่ ผ่านบอลซ้ายตรงกลางของอูกาเต้ บอลดีดมาครับอามัด ขอลองกดตรงนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โหสถานการณ์สร้างวีรบุรุษมาแล้วครับ78นาทีผ่านครับ โอ้โหใครจะหยุดอยู่แล้วครับ โอ้โหดูครับอามาเดียโร สุดๆไปเลยครับตรงนี้ โอ้โหยูไนเต็ด จากที่ตามมาตรงนี้ครับโอ้แล้วยิงเป็นลูกไฟเลยครับ โอ้โหอามาเดียโร เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้ โอ้เกมเดือดแน่นอนครับ ดูจังหวะที่ยูไนเต็ดครับไปตัดเกมต้องชมตั้งแต่เดียโก้ดาโลคุณผู้ชมครับแล้วอามัดครับโยกซ้ายหาเหลี่ยมแล้วกดเลยครับ สุดๆเลยครับยูไนเต็ดตรงนี้ ดูบอลที่ชิ่งกันครับแล้วดูครับบรูโน่เฟอร์นันเดสกลายเป็นได้แอสซิสต์ไปด้วยครับดูจังหวะที่ ซ้ายซะ ซ้ายเน้นๆครับ ถึงตาข่ายไปแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ดูครับ เดี๋ยวอธิบายกติกาตัวนี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับในนัด รอบ quarter final ในการแข่งขันจริงเนี่ยถ้าจบเกมเสมอเนี่ยคุณผู้ชมครับก็จะต้องหาผู้ชนะให้เจอครับก็จะแบ่งเป็นต่อเวลาพิเศษครึ่งละ15 นาที2ครึ่งครับ ถ้ายังไม่มีผู้ชนะอีกก็ต้องไปตัดสินที่จุดโทษครับอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจตรงกันตรงนี้คุณผู้ชมครับได้รับชมฟุตบอลอย่างเข้าใจและสนุกยิ่งขึ้นครับเอาท้ายเกมโยนตรงนี้มาโอกาสสเปอร์ยังมีนะครับ โอ้แล้วเปลี่ยนตัวต่อเนื่องครับปาปซามีลงมาแทนทางเบิร์กวาวเลยครับ แต่นี้ต้องระวังนะครับอย่างสถิติที่เรียนมาเบื้องต้นนะครับโอ้เชนะทางสเปอร์ได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับ ที่เหลือ4นัดนี่ก็เป็นสเปอร์สามารถชนะแล้วไม่มีเสมอเลยครับคู่นี้ดังนั้นเจอกันทีไรนี่ จะจบด้วยการหาผู้ชนะแน่นอนครับ <laughs> เอาแล้วอามัดขยันอีกแล้วครับบอลซ้ายของดาโลครับบอลมีโยนแล้วลึกมาตรงนี้เกี่ยวได้ อามัดแม่ตาลิกิลอนโอ้ทำได้ยอดเยี่ยมเลยครับ จบแมตช์นี้อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับศึกฟุตบอลเมื่อช้างศึกทีมชาติไทยเราแข่งขันอาเซียนแชมเปี้ยนชิพอยู่นะครับเป็นฟุตบอลถ้วยคุณผู้ชมครับจบแมตช์นี้ก็ไปรับชม ชาติไทยเราจะลองกันเพื่อความบันเทิงได้ด้วยนะคุณผู้ชมครับ อ่ะลุยกันต่อครับบอลเปลี่ยนแกนซ้ายที่ทางมาร์ติเนสครับ บอลดีดมาครับบรูโน่เอาเลยครับเกี่ยวตรงนี้เข้ามาตัดตรงนี้แล้วถูกแซะแล้วครับท้ายเกมกลายเป็นเข้าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้โหผู้ตัดสินมาแล้วครับ จังหวะที่ปั๊บซาคุณผู้ชมครับ เข้ามาต้องหยุดต้องเบรกทางบรูโน่เฟอร์นันเดสก่อนนะครับ โอ้ครับ เอาแล้วบรูโน่ ลองฟรีคิกหน่อยไหมครับลองหน่อยโอ้โหแต่ติดกำแพงแล้วโอ้ออสตินเอาชัวร์ก่อนเลยครับชกออกหลังไปครับ แล้วเนี่ยครับโอ้ไปอัดใส่กำแพงเข้าให้แล้วนี่ครับเอาชัวร์ครับชกทิ้งไปเลยครับ แท็กซี่ก็ไปไล่ผัวพัน ทำให้ต้องกดดันต้องชกทิ้งกลายเป็นลูกเตะมุมของยูไนเต็ดช่วงท้ายเกมครับบรูโน่ โยนเข้ามามีโคกตรงนี้ไม่เหลือเลยครับโอ้โห2 แอสซิสต์ของบรูโน่ไปแล้วครับ โอ้แล้วอูกาเต้เอาเลยครับนัดทีมงานเรียบร้อยครับ สีแดงโปรยปลาย โอ้โหดูครับ 3-1 แบบนี้ก็ปิดกล่องเลยครับจังหวะที่อูกาเต้ได้ขึ้นเทคตรงนี้ครับ บอลที่บูโน่ครับโยนตักขึ้นมาครับแล้ว เทคสูงจริงครับอูกาเต้3-1ครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแซงแล้วครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ เดือดจริงๆครับ เอาอย่าลืมครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งจบแมตช์นี้ มีแรกด้วยคุณผู้ชมครับ มันสิคุณผู้ชม อาซิมิโร่ครับย้อนมาเซตใหม่ที่มาไทเดลิกกาเต้ เน้นของบอลแล้วครับยูไนเต็ด โอนาน่าครับวางบอลยาวขึ้นมาหม่งสะบัดอามัดเดียโลเล่นกับแอนโทนีโอ้นี้เล่นเข้าขากันดีครับแล้วยัดขวามาอีกแล้วครับ เอาดูที่4ต้องการไหมครับโยนมา ดูสเปอร์ไม่ยอม มิสั้น โอ้จะจ่ายตรงนี้แล้วจบเกมไปเลยคุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามารถเอาชนะท็อตแนมสเปอร์ในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิง3-1ครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปคุณผู้ชมครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ เตรียมมันกันคุณผู้ชมครับสมัครสมาชิกตัวดูบอล Membership ได้ด้วยนะรับชมคู่นี้ก่อนใครและมี Big Match ในตำนานฝันให้คุณผู้ชมทยอยอัปเดตมาสุดมันเลยคุณผู้ชมครับสุขภาพแข็งแรงคิดดีทำดีพูดดีทั้งเฮงทั้งรวยนะครับสวัสดีครับ